พูดดังๆนิดนึงครับ
ไอ้เราไม่เจอกันนานมากเลยนะเนี่ย
นานมากครับโอ้โหครั้งสุดท้าย
เป็นปีเลยเนาะ
คือ ผมผมคิดว่าน่าจะประมาณแบบเขาดาวเลยป่ะแบบปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะเออ
เออใช่ช่วงนั้นเออปีใหม่เขาดาว
ก็คือนานมากๆที่เราได้ออกมาอย่างนี้อีกที
ใช่
แล้วแล้วจริงๆแล้วผมผมก็รู้สึกว่าผมก็แบบแบบพอได้ออกมาอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีเหมือนกันนะเพราะว่าเราเพิ่งติดโควิดไปมันแบบมันมีความแบบอยู่
สี่เดือน นี่แหละจะคุยเรื่องนี้แหละ
ครับผม
อ่ะเอาเริ่มทางโน้นไงมองจะมองพี่นะมองโน้น
ครับ
มองกลางไป อ่ะไปค่ะไอ้ค่ะช่วงนี้หายหน้าหายตาไปนานเหมือนกันสี่เดือนแล้ว
ใช่ครับผมก็ก็จริงๆก่อนก่อนหน้านี้ผมก็เพิ่งติดโควิดไปด้วยครับผมก็เลยเหมือนมีมีมีช่วงกักตัวแล้วก็แล้วก็เป็นช่วงที่แบบมันมันอะไรหลายๆอย่างมันยากอะครับผมในด้วยด้วยสถานการณ์นะเนาะมันก็เลยเหมือนเราไม่ได้ออกมาเจอกันแบบนี้นานแล้วอะไรเงี้ยก็ได้ได้ออกมาอีกทีก็ก็ดีใจครับผม
ค่ะ ถามถึงเรื่องโควิดไอ save ตัวเองขนาดไหนที่ผ่านมา
โอ้โหผมรู้สึกว่าผมก็ <clears throat> เรียกว่าอะไรอะทำทำทำทุกอย่างเท่าที่มันทำได้เนาะเราเราออกเราออกไปข้างนอกเราก็ใส่แมสเราเราเรามีโอกาสเมื่อไหร่เราก็พยายามฉีดล้างมือตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออผมไม่รู้ว่าด้วยยังไงเหมือนกันนะตอนตอนนั้นที่ที่เราติดคือแบบซีซั่นนี้มันรอดยากจริงๆก็เลยแบบสุดท้ายพอพอเราติดมาเราก็เออคือคือคือเราไม่ได้อยากติดหรอกแต่แบบพอติดมาแล้วก็รู้สึกสบายใจนิดนึงเหมือนกันนะว่าแบบเอออย่างน้อยมันก็จบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ หลายคนเป็นห่วงไอซ์เพราะว่าไอซ์มีปัญหาสุขภาพด้วย
ตอนนั้น
ใช่ใช่จริงๆจริงๆคุณหมอเคยบอกผมว่าถ้าเกิดถ้าเกิดผมติดเนี่ยผมมีสิทธิ์ที่จะเป็นได้หนักกว่าคนอื่นๆเพราะว่าผมผมเป็นโรคหัวใจครับผมผมเคยผ่าตัดตั้งแต่ตอนแบบขวบครึ่งแล้วแบบโรคหัวใจเนี่ยมันจะทำให้มันมีเกี่ยวเกี่ยวปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปอดเรื่องตับด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดถ้าเกิดแบบโซเชื้อโควิดเนี่ยมันมันไปโดนตรงปอดตรงตับอะไรหรือตรงข้างในอะไรเมื่อไหร่มันก็อาจจะแย่ได้อะไรเงี้ยผมแต่ว่าโชคดีที่พอพอผมเป็นแล้วแล้วผมหายผมไปสแกนปอดทุกอย่างเรียบร้อยก็
เออ
เออไม่ได้ไม่ได้เอตัวเชื้อไม่ได้ลงปอดแล้วก็ทุกอย่างโอเคหมอบอกหมอ
อาการอาการ
ช่วงเป็นตอนนั้นอาการเป็นยังไงบ้างไอ
บอกโอเค ตอนนั้นผมมีมีไข้ครับผมแล้วก็แล้วก็ไอจนเอาจริงๆตอนตอนหลังจากที่ผมออกออกจากกักตัวมาแล้วอ่ะก็ยังมีไออยู่ยังมันคุณคุณคุณหมอบอกว่ามันเป็นลองโควิดที่ที่หลายๆคนก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยผมผมก็ยังมีไออยู่บ้างแต่ว่าหลักๆที่เป็นคือตอนตอนนั้นเลยนะฮะคือมีไข้เล็กๆแล้วก็ส่วนส่วนมากจะเป็นไอแบบเจ็บคอ
อ่า
ซึ่งซึ่งจริงๆมันรู้สึกเหมือนความรู้สึกคล้ายๆกับตอนที่เราฉีดฉีดวัคซีนนะแต่ว่ามันจะแบบหนักขึ้นนิดนึงอืมครับ
ฉีดวัคซีน
แต่อาการไอของไอมันไม่ได้ส่งผลกับเรื่องของปอดใช่ไหมอ่ะ
ไม่ส่งครับผมเพราะว่าตอนตอนตอนผมหายแล้วผมผมไปสแกนปอดอีกอีกรอบหนึ่งแล้วแล้วหมอบอกว่ามันโอเคมากแบบทุกทุกอย่างโอเคแบบทุกอย่างยังดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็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 โล่งใจไปตอนแรกผมก็กลัวเหมือนกันเพราะว่ามันมีวันหนึ่งครับผมที่ผมไอหนักมากแบบวัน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 ที่สามที่ผมเป็นอ่ะผมไอหนักมากจนถึงขั้นแบบผมเงยหน้าแค่เนี้ย แล้วมันเจ็บเจ็บคอมากๆแบบมันรู้สึกเหมือนมันมีก้อนอะไรอยู่ในนี้แล้วก็แบบหายใจเข้าก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ยมันเจ็บตรงหลอดหลอดลมไปหมดเลยอะครับแล้ววันนั้นอะผมกลัวมากผมรู้แบบเอ้ยอันนี้คือแปลว่าลงปอดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไปตรวจแล้วไม่มีอะไรก็ก็โอเค
อันนั้นคือไอรักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือ home isolation
อยู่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 ที่บ้านครับผมคือคือ
อยู่ที่บ้าน
พอดีตอนนั้นที่บ้านผมเนี่ยติดกันค่อนข้างเยอะแบบ
เออ
เออพี่สาวก็ติดเออผมแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมีคือจริงๆทั้งบ้านเนี่ยมีมีแม่รอดอยู่คนเดียวกับคนขับรถครับ
เออ
อ่า
ผมก็คือคือทั้งบ้านคือติดหมดเลยก็เลยเหมือนเหมือนเราเราก็เลยเหมือนอยู่ในบ้านร่วมกันรวมกันไปเลยแล้วก็มีแบบคุณแม่ที่ไอ isolate มากๆอีกคนนึงอะไร
แล้วกลัวไหมอะที่อยู่ที่บ้านอย่างนั้นแล้วก็แบบอาการเป็นอย่างนั้นแล้วไม่
ของไอ
จะไม่ได้อยู่โรงพยาบาลอะไรเงี้ย
ตอน ตอนนั้นมันมีความกังวลนิดหนึ่งครับผมแต่ว่ามันก็ยังดีที่ว่ามันมันเป็นแค่วันนั้นวันเดียวคือแบบพอพอเราตื่นเช้ามาอีกวันนึงมันก็ดีขึ้นเราก็เลยแบบเออค่อยค่อยๆโล่งใจไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายตอนเราไปเอ็กซเรย์ปอดมันก็แบบทุกพอพอหมอบอกว่าโอเคเราก็เราก็สบายใจแล้วเออ
ค่ะ อย่างขั้นตอนการรักษาเนี้ยค่ะแพทย์เขาได้แบบวินิจฉัยอะไรเป็นพิเศษไหมกับตัวไอซ์เองอะครับหรือว่ามันต้องรักษาเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นไหมเพราะว่าเราก็มีโรคประจำตัวอะไร
อ๋อไม่ไม่ไม่เลยครับผมก็ก็จริงๆก็เป็นการรักษาตามอาการปกติเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือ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 หมายถึงว่ามันมันมันจะทำอะไรพิเศษได้ตอนตอนที่มันหนักแบบหนักกว่านี้แล้วแต่ว่าตอนแบบผมโชคดีที่ว่าผมไม่ได้เป็น
ไม่ถึงขั้นนั้น
หนักขนาดนั้นก็เลยเหมือนสามารถรักษาตามอาการก็คือกินยาปกติได้เลย
เรายังเฝ้าเรื่องอาการลองโควิดอยู่ไหมไอ้ก็เฝ้าระวังเรื่องอาการลองโควิด
ไม่ได้มี
ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยผมผมค่อนข้างหายสนิทแล้วแบบค่อนข้างหายสนิทแต่ว่าเดือนที่ผ่านมาตอนตอนคือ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 ผมติดตั้งแต่ตอนช่วงต้นเดือนจนถึงประมาณกลางเดือนใช่ไหมก็คือแบบประมาณสองสามอาทิตย์นั้นอ่ะผมมีผมมีไออยู่ผมยังมีแบบแบบมันคันคันคอมีเสลดมันอยากจะแบบ
เออ
<coughs> ออกมาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับผมไม่ค่อยแล้วใช่
ร้องเพลงได้ปกติไหมครับ
เออมันเป็น
น้องน้องเป็นน้องเป็น
ขอบคุณครับ
ไอ้ซับเหงื่อออก
อะไรนะ
มีผลกับการ
ก็ได้ลูก
ร้องเพลงอะไรพวกเนี้ย
มีผลต่อการร้องเพลงไหม
การทำงาน
มันมันมันมีช่วงที่ไอเยอะๆอ่ะผมรู้สึกว่าเสียงเปลี่ยนเหมือนกันแต่ว่าตอนตอนนี้เราตอนนี้เราเรากลับมาแบบกลับมาทำงานเพลงเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าอะไรมาก
ไม่ได้ ได้ซับเหงื่อออกลูก งานเพลงต่อเลย
ขออนุญาตถามไอซ์ครับก่อนหน้านี้คือเจเจก็ bye bye ไปเหมือนกันอย่างเงี้ยคือหลายคนก็จะมองว่าเจเจคู่กับไอซ์เจเจคู่กับไอซ์ตลอดมันเป็นยังไงบ้างครับตัวเอง
ตอนนี้เหรอฮะตอนนี้ตอนนี้ก็ดีนะครับผมจริงๆผมผมผมกับพี่เจก็ยังก็ยังเจอกันอยู่ยังยังยังมียังมีล่าสุดก็ยังไปกินข้าวด้วยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็โอเคครับผมเขาตอนนี้เหมือนเหมือนพี่เจเขาก็เป็นช่วงในที่เขาเขากำลังเหมือนแบบเตรียมตัวโอ้เตรียมตัวในการจะทำสิ่งต่อไปของเขาที่ที่ผมผมผมไม่พูดแล้วกันผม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 ให้เขาเป็นคนพูดเนาะเออก็
วางแผนงาน
ก็ก็ ก็ก็ดีนะครับผมผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วถึงถึงแม้ว่าเราจะเราจะเหมือนไม่ได้ทำงานด้วยกันแยกกันแต่ว่าความความเป็นพี่น้องอันนั้นที่แบบมันมันมันไม่เคยหายไปเพราะว่าจริงๆพี่เจเป็นคนที่เหมือนแบบ ตั้งแต่ทำงานมานี้ก็ผม เรียกได้ว่าสนิทที่สุดเลยนะเพราะด้วยความที่เราเหมือนเราอยู่ด้วยกันมาแบบนานมากตั้งแต่เลือดข้นนายไปนายทุกทุกเพลงก็คือพี่เจหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนสนิทที่สุดคือเอาจริงๆถ้าเกิดถ้าเกิดพูดตรงผมรู้สึกว่าสิ่งที่น่ากังวลที่สุดอะคือไอ้ความเป็นพี่น้องที่เราสนิทกันเนี่ยมันจะแบบมันจะหายไปไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแต่ว่าพอตอนเนี้ยผมรู้แล้วว่ามันมันไม่หายไปผมก็เลยโอเคมันไม่ได้มีอะไร
เราต้องมาทำงานเพลงเดี่ยวคนเดียวเหงาไหม
อะไรนะ
เราต้องมาทำงานเพลงเดี่ยวคนเดียวเหงาไหม
เออมีมีมีบ้างครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็มีเพลงเดี่ยวของเราไปบ้างแล้วอะไรเงี้ยมันมันมันก็เลยรู้สึกโอเคก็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 โอเคอยู่ตอนตอนนี้ก็แบบกำลังตั้งกำลังใกล้ใกล้จะ
อ่า
ได้ฟังกันแล้วก็อยากให้ทุกคนเราติดตาม
เป็นเพลงใหม่ก็ซิงเกิลใหม่กำลังจะปล่อยแล้ว
ใช่ครับผมใกล้ๆแล้วอะแต่ว่าตอนตอนนี้เหมือนเรื่องเรื่องวันเวลาอะไรมันยังไม่ confirm ก็ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามผมแต่ว่าแบบใกล้มากแล้วจริงๆตอนนี้ก็คือเหมือนเพลงแบบเรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม
เพราะเป็นเพลงเดี่ยวมันยากไหมไอ
ยากครับผมยากผมผมรู้สึกว่าแบบพอพอด้วยความที่ตอนตอนที่เรามีดูโอของเรา มันมีความแบบแบ่งเบาอะไรมันมันมันมีความถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกตื่นเต้นขนาดไหน แต่เรารู้ว่ามันมีคนเป็นกับเรา ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกแบบ อะไรอะไรก็ตามอะแต่เรารู้ว่ามันมันมีคนไปไปกับเราด้วยอะไรเงี้ยหรือว่ามันมีคนแบ่งเบาอยู่อะไรเงี้ยมันมีคนอยู่ข้างๆแต่ตอนนี้มันก็มีความแบบแบบลงที่เราคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็แบบพอผมทำเพลงอะไรเสร็จผมผมผมก็ให้พี่เจฟังตลอดนะพี่เจก็แบบ มามามาอ่า
อ่ะสุดท้ายแล้วเพลงใหม่นี่แนวเพลงเป็นยังไง
โอ้เพลงใหม่นี้ก็สนุกสนานแน่นอนครับผมผมก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตามแล้วก็อาจจะได้กลับแบบเห็นเห็นผมแบบมีความเรียกว่าอะไรอะร่าเริงกับกลับมาสดชื่นมากขึ้นแล้วแบบแล้วก็แล้วก็ทุกคนก็คงจะได้เห็นความแบบเต้นๆของผมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมครับผมก็อยากจะให้ทุกคนฝากติดตามด้วย